สวัสดีครับ เช้าเช้าวันเสาร์นะครับรถไฟไทย อยู่ที่ RB 151นะครับ พาเพื่อนๆมา อัปเดต ก็วนไปวนมา พะเยา RB 151อยู่ที่แม่กาหลวง ตำบลแม่กานี่แหละ ครับ อัปเดต ความคืบหน้าของรถไฟทางคู่นะครับ แอดมินก็เสนอเฉพาะ คลิป สร้างรถไฟนะครับ ตำบลแม่กานะครับแม่กาหลวง RB 151เสา 72 ต้น ได้มา40 45 แล้วมั้งนะครับ45 ต้นนะครับ ที่เหลือก็ยัง ไล่ เทฐานอยู่นะครับน่าจะหลังปีใหม่นะครับเพื่อนๆก็อัปเดต ความคืบหน้ากัน ทุกวัน เช้าอากาศดี ก็พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศรอบๆสายงาน RB 151 72 ต้นเสา 72 ต้น ช่วงนี้ก็กำลังเร่งเทฐาน นะครับเร่งเทฐาน ตั้งแต่เบอร์ 1 ถึงเบอร์29ครับ ก็ลงเหล็กเตรียม เทฐาน น่าจะหลังปีใหม่นะครับ เพราะงาน มีหลายช่วงนะครับหลายช่วงหลาย RB เราก็ไปทั้งหมดก็ 40-50 กิโลนะครับ อันนี้ก็เลยอัปเดต เพื่อนได้ชมกัน ออกแบบเท หัวเสาเทปริ้น ครับ 4 งานนะครับ 4 งาน RB 151ประเดิมเช้าๆ 4 งาน ครับ ก็ได้มา 40 กว่าต้นละนะครับ 45 ต้น 45 ต้น ไป 20 กว่าต้นนะครับ ช่วงเบอร์ 72 ไล่ลงมาถึงเบอร์ 50 ก็ วางคานเรียบร้อยแล้วนะครับ วางคานและเกเดอร์เรียบร้อยแล้ว ว่างๆก็จะ ตอนนี้ยังไม่ว่างนะครับเพื่อนว่างๆก็จะ สรุป ผลงานปลายปี 2567 ครับพาไป ถ่าย คลิปทุก RB ที่เราไปดูงานอยู่ จะมาตัดเป็นคลิปลงให้เพื่อนๆนะครับตอนนี้กำลังหัดตัดต่ออยู่ครับ กำลังหัดตัดต่ออยู่ ก็ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับช่องแอดเล็กก็ เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับก็พยายาม เสนอผลงาน ให้ถูกใจ บรรดา FC แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามา คอยชม รอชมคลิปนะครับ พยายาม ทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะเป็นมือใหม่อยู่ ครับ ลงคลิปได้ประมาณสัก3 เดือนกว่าๆเข้าเดือนที่4ครับ ก็ผ่านเกณฑ์ 1,000 Subscribe ผ่าน 4,000 ชั่วโมงนะครับก็ได้กำลังใจจากเพื่อนที่เข้ามาสนับสนุน ครับสนับสนุน ชมคลิป นะครับ ติชม เสียงเบาเสียงค่อย ครับก็พยายามปรับปรุงอยู่ครับ มือสั่นมือไหวก็พยายาม มันไม่ค่อยจะนิ่งเท่าไหร่นะครับ มันจะสั่นๆอยู่เลย มีไม้เซลฟี่อยู่แต่กำลังหัดใช้อยู่นะครับยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ครับก็พยายามนำเสนอแล้วก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ เอา ให้ดีที่สุดครับ พยายามทำให้ดีที่สุด ผลงานที่เรา บันทึกภาพไปแล้วก็สู่สายตาแฟนๆ จะได้มีความประทับใจ กับแอดมินในการเสนอผลงาน ออก สื่อออกเป็นคลิปไปก็จะได้ อยากติดตาม ครับ อยากชมคลิป ครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามา 1,300 กว่า Subscribe นะครับ แอดมินสัญญาว่าจะปรับปรุงนะครับปรับปรุงให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่แน่ช่องเราอาจจะเป็น ช่องที่ ติด อันดับ top 10 นะครับ ก็ได้กำลังใจจากเพื่อนๆนี่แหละ วันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว ว่างๆอาจารย์นงรักอยากจะไปชมสถานีพะเยา ก็ยังไม่มีเวลานะครับ ตอนนี้ก็วิ่งไล่เก็บงานเช็คงานอยู่ช่วงปลายปี ครับน่าจะมีช่วงว่างอยู่ครับ ครับ RB 151ครับขอบคุณกำลังใจ น้ำใจจากเพื่อนๆ ก็ชมคลิปอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจแอดมิน พยายามปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะครับ สิ่งที่ขาดตกบกพร่องไป พยายามนำเสนอให้ถูกใจเพื่อนๆ พยายาม หัดตัดต่อหัด เจาะเป็นคลิปนะครับ เพื่อ ให้ทันสมัยนะครับ เราจะไล่มาตั้งแต่โอเวอร์พาส 18 สถานีงาวอำเภองาวนะครับไล่ไปจนถึงเลย สถานีพะเยาไปนะครับที่เราดูแลอยู่ไปถึงภูกามยาวนะครับ ว่างๆก็จะไปเก็บภาพ อุโมงค์มาให้เพื่อนๆชมนะครับตอนนี้ยังไม่ว่าง อุโมงค์ก็ เรา เข้าไปถ่ายได้แต่ ออกอากาศไม่ได้นะครับ เสนอสู่สายตาท่านผู้ชมไม่ได้ ครับเพราะว่าเป็นคำสั่งของการรถไฟนะครับไม่ให้เผยแพร่ ครับก็จะพาไปชมรอบๆอุโมงค์ ครับแต่ความคืบหน้าก็เดี๋ยว ติดตามตอนต่อไป นะครับ วันนี้4งานนะครับ RB 151นะครับ ตำบลแม่กานะครับแม่กาหลวง ครับ4งานก็เอาสักงานนะครับปรับหัวแบบ ไปก่อนนะครับเพื่อนๆวันนี้4งาน ครับเดี๋ยว ก็น่าจะเสร็จจาก ใกล้ๆเที่ยง บ่ายๆก็น่าจะไปอำเภองาวกันต่อ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆครับที่เข้ามาให้กำลังใจ ครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ